ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนชนิดของ Data Type นะครับ บางคนอาจจะไป Copy ไฟล์ตัวเลขนะครับจาก Excel ไฟล์มาแล้วมาแปะใน MINITAB แล้วจะเกิดอาการว่าเราจะไปรันนะครับ plot control chart plot อะไรต่างๆ แล้วมันไม่มี variable ขึ้นให้เรานะครับ คนก็พยายามหา เอ๊ะทำไมมันถึง plot ไม่ได้นะครับ ให้สังเกตที่ดีนะครับ ข้างหลังคอลัมน์ C1 มันจะมีขีด T นะฮะ T ตัวนี้คือ text เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถทำอะไรกับ text ได้ในการที่เราจะเอาตัวเลขไป plot เราจึงต้องทำการเปลี่ยนนะครับ change data type ก่อนนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ C1 จาก text เราก็จะ convert ให้มันเป็น numeric automatic numeric นะครับ คราวนี้เราก็ดำเนินการ plot นะครับ เช่น control chart individual chart อะไรต่างๆ ได้ตามปกตินะครับ แล้วเราก็ plot ไป ก็จะเห็นว่า Data ขึ้นมาปกติ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่บางทีคนอาจจะสับสนว่าทำไมเราถึงพลอตกราฟไม่ขึ้นนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ